คลิปนี้เราจะมาดูขอนแก่นฝั่งทางเหนือนะครับ ก็พูดง่ายๆก็คือเขตม.ภาค คือมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ตรงนี้ เป็นชุมชนใหม่นะครับ ชุมชนเก่าอยู่ ทางฝั่งทิศใต้ของถนนมิตรภาพนะครับ ทางชุมชนเก่าก็จะวางผังเมืองดีนะครับมีถนนหน้าเมืองกลางเมืองหลังเมืองก็เป็น เส้นหลักๆ แต่เส้นม.ภาคตรงนี้ก็ เส้นม.ภาคนี้ก็เป็นเส้นใหม่ ตรงนี้เป็นแหล่งชุมชนนะครับ ที่ขยายตัวออกมา จาก ขอนแก่นฝั่ง เก่านะครับ ฝั่งตะวันตกไอ้ฝั่งใต้นะครับ นี้อยู่ฝั่งเหนือนะครับ เมื่อก่อนถ้าใครอยู่นานๆก็จะมีม.ภาคตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายเนี่ยคือม.ภาคเป็นมหาลัยเอกชนนะครับ มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ North Eastern University นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าม.ภาค ส่วนใหญ่คนขอนแก่นก็จะเรียกว่าม.ภาค แถวนี้ก็มีตลาดต้นตาล มี ศูนย์ศิลปวัฒนธรรม มีหลายๆอย่าง ขอนแก่นก็เจริญมากนะครับ สำหรับ เส้นตรงนี้นะครับ ก็เป็นเส้นขยายนะครับ จะ ไม่มีผังเมืองเป็น ระเบียบเหมือนฝั่งทิศใต้นะครับ ทางนั้นก็จะมีเส้นหน้าเมืองกลางเมือง หลังเมือง แล้วก็มีเส้น แนวตั้งอีกนะครับ ก็จะเป็น จังหวัดที่ขับรถง่ายนะครับ ขอนแก่นในเขตเมืองเก่า ส่วนของ เส้นม.ภาคเนี่ยก็จะเป็นชุมชนเมื่อก่อนที่ผมมาปี สองห้าสามสี่ ก็จะเป็น เขตที่ทำนานะครับ ยังไม่เจริญขนาดนี้นะครับ ใครที่ไม่เคยมาหรือมานานแล้วจะจำตรงนี้ไม่ได้นะครับสำหรับ ชุมชนใหม่ ผมเรียกว่าเมืองใหม่ของขอนแก่นนะครับ ข้างหน้าเนี่ยเป็นศูนย์มาสด้านะครับ เราก็จะเลี้ยวสู่ถนนมิตรภาพนะครับ จากตรงนี้นะครับก็เป็น เส้นหลัก ของ จุดนี้นะครับจริงๆแล้วขอนแก่นมีเส้นทางบายพาส จาก ท่าพระ นะครับเลยท่าพระมาหน่อยนึงแล้วก็ อ้อมเข้าไป กว้างพอสมควรนะครับไปออกทางก่อนถึงซัมจานนะครับ หรือฝั่งตะวันฝั่งภาคใต้ก็มีนะครับ จากเส้นทางซัมจานนะครับ เลยซัมจานมาหน่อยนึงครับแล้วก็ออกไปทาง กาฬสินธุ์มหาสารคามนะครับ เมื่อก่อนที่ผมมาปีสามสี่ใหม่ๆนี่ก็ จะเป็นทางเดียวนะครับทางมิตรภาพตรงนี้แหละครับ ตอนนี้ก็ มีความเจริญนะครับ ฝั่งเหนือนี่ก็มีมอภาคที่เป็นหลักๆมี ห้างต่างๆเช่นโลตัส โฮมโปรนะครับ มีเยอะนะครับตรงนี้ ข้างหน้านี่โชว์รูมโตโยต้าอ่ามาสด้านะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าแยกอุดรเจริญศรีหรือเปล่าไม่เห็นป้ายนะครับ ก่อนจะมีโชว์รูมของ ที่จะไม่ผิดเป็นขายวอลโว่นะครับของอุดรเจริญศรีไม่แน่ใจนะครับ เป็นโชว์รูมรถยุโรปนะครับตรงนี้ ไม่เราจะเห็นรถจากในเมือง ฝั่งทางใต้ที่เป็นเมืองเก่าข้ามมาเยอะนะครับสัญจร เยอะมากครับเส้นนี้สัญจรคนสัญจรเยอะมาก ถ้าไม่ได้มาขอนแก่นสิบปีนี่จำไม่ค่อยได้นะครับ <laughs> สำหรับคนที่ไม่ได้มานานเจริญมากๆนะครับไม่ใช่เจริญธรรมดา และอย่างหนึ่งคือเมื่อก่อนเราจะพักโรงแรมเส้นกลางเมือง นะครับ กับเส้นหลังเมืองจะมีโรงแรมอยู่เยอะ แต่ปัจจุบันนี้โรงแรมขอนแก่นมีเยอะมากโดยเฉพาะเส้นมิตรภาพแล้วก็ฝั่งทาง ทิศเหนือของอ่า เมืองใหม่ของขอนแก่นนะครับแถวมอภาคนี่ก็มีโรงแรมมีร้านอาหาร ก็เยอะนะครับ นี้เราจะเลี้ยวไป ทางนครราชสีมานะครับ อ้อนี่แยกอุดรเจริญศรีตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นตลาดต้นตาลนะครับ นี่แยกไปชัยภูมินะครับ ตัวเมืองใหม่ของขอนแก่นก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งทางเหนือ ก็เจริญมากครับ มีโรงแรมนะครับนี่ครับ มีโรงแรมฮอปอินแมคโดนัลล์สตาร์บัคนะครับ ห้างแมคโครนะครับ ก็จบเพียงแค่นี้ครับสำหรับขอนแก่นภาค ฝั่งเหนือเมืองใหม่นะครับ อันนี้เราก็เข้ามาในซอยมอภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เราจะไปบึงหนองโคตร ขอนแก่นที่รู้มาก็มีบึงใหญ่ๆอยู่สองบึงคือบึงแก่นนคร ก็อยู่ฝั่ง ตะวัน ตกของตัวเมืองนะครับ ก็บึงหนองโคตรอยู่ทางเหนือ นี่ครับ <coughs> ก็เป็นซอยเล็กๆนะครับ <coughs> ทางฝั่ง ขอนแก่นฝั่งเมืองเมืองใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นพวกที่พัก ร้านทั่วๆไปนะครับ ค่อนข้างแคบนะครับทางตัวตัวนี้เพราะว่ายัง ไม่ได้ทำผังเมืองเหมือน ทางทิศใต้ในโรงเรียนบ้านกอกนี้บ้านกอกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาบึงหนองโคตร ตัวนี้ก็มีร้านอาหารมีที่พักมีหมู่บ้าน ครับบึงหนองโคตร ใหญ่นะครับ เป็นที่รับน้ำฝั่ง ทางทิศเหนือนะครับ นี่ก็มีหมู่บ้าน ในหมู่บ้านชัยพฤกษ์ หมู่บ้านบัวทิพย์มาดูบึงหนองโคตรกันดีกว่า ใหญ่มากครับตอนนี้ตอนเย็นก็มีคนมาวิ่ง มาออกกำลังกายนะครับ ตัวเมืองขอนแก่นใหญ่มากครับไม่ใช่ใหญ่ธรรมดาครับฝั่งโดยเฉพาะฝั่งทางเหนือเนี่ยครับ เป็นตัวเมืองใหม่ก็ ใครที่ยังไม่เคยมาก็จะต่างตามากครับ เส้นบึงหนองโคตรนี่ก็ออกเส้นบายพาสได้ไปออก ที่ท่าพระได้นะครับ นี่ครับตัว ชุมชนฝั่งทิศเหนือของขอนแก่นถือว่าเป็นตัวใหม่ ชุมชนใหม่แล้วกันนะครับ นี่บึงหนองโคตร ตอนนี้ก็มีร้านอาหารร้านกาแฟเยอะครับ ชุมชนก็จะมีขยายมาเมื่อก่อนเป็นหมู่บ้านธรรมดาครับแถวนี้ ก็เคยมาเหมือนกันนะครับแต่ว่า ไม่ใหญ่ไม่ขยายตัวขนาดนี้นะครับ ชุมชนก็รายล้อมตามเส้นบึงหนองโคตรแล้วก็มีหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้ก็มีจุดจอดรถยนต์ นี่ครับโอ้ใหญ่มากครับขอนแก่น ไม่ใช่เป็นนครธรรมดาครับเป็นมหานครแล้วครับขอนแก่น นี้ก็อยู่ในวงแหวน ทางเลี่ยงเมืองของขอนแก่นนะครับ ก็ดูชุมชนนะครับ อันนี้คือบ้านเป็ด บ้านเป็ดเมื่อก่อนก็ไม่เจริญนะครับ เดี๋ยวนี้โอ้โหเจริญมากนะครับ ไม่ใช่เจริญธรรมดา ก็เป็นส่วนหนึ่งของ ชุมชนฝั่งเหนือของ ขอนแก่นนะครับ ตรงบ้านเป็ดนี้ก็มี หมู่บ้านขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็ติดบายพาส หรือเลี่ยงเมืองขอนแก่นก็ ทำให้การเจริญเติบโต เจริญมากๆนะครับ ไม่ว่าโลตัสเอ็กเพรส หรืออย่างอื่นๆนะครับ ก็มีมากมายนะครับร้านอื่น เฉพาะเส้นนี้ก็มีปตทอยู่สอง ปั๊มแล้วครับ ก็ชมไปเรื่อยๆนะครับ ข้างหน้าก็เป็นหมู่บ้านจัดสรร ของศิวลีนะครับ โอ้แบรนด์นี้ดังนะครับ มาจากกรุงเทพ ชุมชนยังก็ยังขยายตัวต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะเส้นนี้นะครับ ใครจะไปเชื่อล่ะครับว่าบ้านเป็ดเมื่อก่อนก็เป็นทุ่งนาเดี๋ยวนี้โอ้เจริญเป็นเมืองไปแล้วครับ ข้างหน้าคือถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ สำหรับขอนแก่น เมืองใหม่ฝั่งฝั่งเหนือ ก็ เจริญกว่าเดิมเยอะนะครับใครไม่เคยมาก็ลองดู